สมัยก่อนนะที่ว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอังคณาบุญประสิทธิ์ค่ะ
เริ่มมาอยู่ที่เนี่ย
วันนี้นะคะมาสัมภาษณ์ชาวเลเกี่ยวกับพิธีลงเรือค่ะ
เอ่อตรงเนี้ย ครั้งแรกเลย
ซึ่งเป็นชาวเลในหมู่บ้าน
เมื่อก่อนนี่เป็นป่าทั้งหมดแต่ก่อนนี่เป็นป่าทั้งหมดเลย
คลองแหลมตุ๊กแกเกาะสิเหร่ค่ะจังหวัด ภูเก็ตค่ะ
อ่าพิธีลงเรือนจัดขึ้นวันวันเดียวได้อะคะ
อ่าจำได้ไหมวันที่ร้อย
เรือ
ประมาณนะคะ ประมาณ
ช่วงช่วงเดือนไหน
เดือนหน้า
เดือนนี้เดือนกินเจนี่ก็เรียบร้อยแล้วกินเจนี่
เออเออเออเดือนหน้าเนี่ยมัน
เดือนหน้า
เดือนนะ
เขาทำยังไงบ้างคะ
สิบสี่สิบห้า คืนสิบสี่สิบห้านะ
คืนคืนสิบสี่มา
ก็ทำวิธีอันวันสิบ
สี่
สิบสิบสี่
เออ
สี่กว่าจักนะ
น้ำหรือว่าวันที่อะ
วันเดือนไม่รู้วัน
สิบ
อ่า
ที่
สิบแปดเลยเออ
อ๋อสิบแปดสิบเก้าอะ
เขาเขาทำยังไงบ้างอะคะคือแบบ
เขาทำแบบคล้ายๆเลยกระทงก็คือว่า
อ๋อแต่เปลี่ยนเป็นเรือไหมคะ
เขาทำ ไอ้นี่ไปไก่บ้านผมนี่เป็นเป็นเรือเป็นเรือไม้กำไม้ระกำอะ
อ๋อ
แล้วมันเป็นความเชื่อหรือว่ามันเป็นแบบเป็น
ค่ะ
ความเชื่อน้อง
เรือ อ๋อเชื่อว่า
ความ
คือ
โบราณโบราณนะ
เพื่อคะ
เชื่อว่าเชื่อว่า
ตามว่าตัวตายายทำไมคนมันทำแบบนั้นแล้วก็ลูกลูกหลานๆก็ต้องทำแบบนั้น
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่ทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วมันถ้าเราไม่ทำที่มันมีแบบ
ความเชื่อว่าเปลือคะ
มัน มันซื้อมาถ้าว่าไม่ทำ
อ๋อเดี๋ยว
ทำไมทำในมันก็มี
มันจะ
คือทำ
ปฏิ
มันหันหลังกลับแล้วมันจะฆ่าคนแน่
เออว่าปฏิหารย์ล่ะเดี๋ยวเจ็บนู้นเจ็บ
อ๋อ
ๆอ่า
นี่คือว่าหมู่บ้านเราหมด
อ๋อค่ะ
จนตีจนตายอ่ะ
เราก็ไม่รู้เราเกิดมามันนี่เลยว่ะ
อ่า เราต้อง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 
ค่ะ
ก็มันก็อายุหกสิบแล้วเกิด
เราต้องต้องต้องถอดเมื่อกับปู่ย่าตายายแบบนั้นแหละ
ปู่ย่าตายายมาแต่โบราณโบราณ
แล้วที่แบบเรือได้ใช้มันเป็นเป็นลำเดียวหรือว่าหลายๆลำ
เรา
ไม่ลำเดียวลำเดียว
ลำเดียวลำเดียว
อ๋อค่ะ
อ๋อเป็นหมู่บ้านหนึ่งลำหนึ่งนะคะนั้นนะคะอ๋อค่ะ
อ่า เรือลำใหญ่เรือ
ลอยไป
แล้วแล้วส่วน
เรือ
ไม่ใช่เรือเบ็ดนี่ก็เรือโบราณ
ประกอบของเรือมีอะไรมั่งอะคะแบบเตเตต้องใส่ในเรือหรือว่าเตต้องมีในเรือค่ะ
ผมเล็บ
อ๋อของทุกคนเลยเหรอคะแล้ว
เออเมื่อกันเลยกระทง
อ๋อ
แต่ว่าไอ้นี่เขาซ่านว่าอ้อมดีปีเอง
อืม
ใช่แบบของเป็นในครัวใส่หมด
อ๋อค่ะ
น้ำกินก็ใส่
เพราะว่าลอยไปถึงก็แบบปล่อยไปเลยหรือว่า
ขับปล่อยไปเลย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ว่ามันไม่ได้ไปทำได้
ค่ะ
แต่ว่าทำแต่ว่า
แต่แต่ว่า ลอยไปแล้วใช่ไหมอย่าให้อย่าให้แกหันกลับหันกลับไม่ได้ต้องต้องกลับ
อืม
ไปปล่อยข้างนอกวันประมาณสามปีแล้วนะมันเรือที่วิ่งมาหน้าบ้านก็ไปปล่อยข้างนอกนะไม่ใช่กันนี้นะ
อ๋อ
ต้อง
ไปส่งเรือไปข้างนอก
ต้องพาไปละพาไป
อ๋อไกล
แต่ว่าทำให้ทุกมันเรา
ไปแล้ว
เดี๋ยวกลับมา
เลี้ยวครับเข้ามาเลี้ยวเอง
ครับเออ
ๆต้องมีแบบคนที่ว่ามีความเชี่ยวชาญทำพิธีไหมคะเวลา
อะเขา มีมี
มีมี
อ๋อ
มีหมู่หม้อ
ก็ว่าตัวหม้อตัวหม้อ
อืม
หรือว่านาหมู่บ้าน
ก็ต้องมี เราต้องคัดเรือว่าตัวหม้อตัวหม้อนี่ที่ว่า